สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพามาติดตาม ผลของการทำธนาคารน้ำผ่านไป สาม ปีนะคะ พื้นที่ตรงนี้นะคะที่เคยรับน้ำจากหลังคาของ ยุ้งนะคะ ตรงเนี้ยปกติน้ำจะนองเลย แต่ว่าสังเกตว่าตั้งแต่ทำธนาคารน้ำเนี่ย น้ำตรงนี้จะท่วมขังอยู่เป็นเวลาไม่นานนะคะ ประมาณหนึ่งวันก็จะค่อยๆยุบลงก็จะเหลือแค่เป็นพื้นที่แฉะๆน้ำประมาณนี้นะคะ แล้วก็ ตรงส่วนนี้ ธนาคารน้ำแบบปิดนะคะ ของเราตรงนี้มีอยู่ สาม สี่บ่อนะคะ บ่อที่หนึ่งอยู่ตรงนี้เลยค่ะ นี่เลยค่ะ พอดีเขาใช้พื้นที่นะคะ พี่เอา อุปกรณ์ทางการเกษตรในการเจาะบ่อบาดาลมาจอดทิ้งไว้ตรงนี้นะคะ ข้างๆกันกับบ่อ บ่อน้ำของเรา ตรงนี้ หนึ่งบ่อ แล้วก็ ตรงนี้หนึ่งบ่อนะคะ แล้วก็ตรงนี้หนึ่งบ่อ ที่เห็นตรงนี้จะเป็นแผงโซลาร์เซลล์นะคะ ที่เราใช้ไฟในการดูดน้ำปั๊ม submerse กับบ่อบาดาลตรงนี้นะคะ หลังจากทำธนาคารน้ำแล้วเนี่ย พบว่า น้ำตรงพื้นที่แฉะน้ำตรงนี้นะคะ ก็คือแห้งได้ไว แล้วก็ในช่วงหน้าแล้งนะคะ น้ำจากบ่อบาดาล จากจากเดิมที่น้ำบ่อบาดาลบ่อนี้นะคะ ใช้แล้ว ไม่พอค่ะ คือแบบเราใช้ submerse ปั๊มน้ำขึ้นมาน้ำมันไม่เต็มท่อค่ะ แต่พอหลังจากทำธนาคารน้ำตรงส่วนนี้ไปนะคะ ในยามหน้าแล้งปีที่สองเนี่ย รู้สึกว่าน้ำเนี่ยไหลแรงมากขึ้นเนาะ แล้วก็พอมาปีนี้ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ก็สามารถมีน้ำใช้ในการรด ต้นไม้ในสวนได้ตลอดหน้าแล้งเลยค่ะ แล้วก็สังเกตเห็นว่า หน้าฝนนี้นะคะ น้ำ เราปิด submerse แล้ว แล้วก็เป็นช่วงที่ไม่มีโซลาร์เซลล์ โซลาร์เซลล์ไม่สามารถทำงานด้วยเพราะว่าไม่มีแดดเนาะ แต่น้ำที่ปลายสายนะคะ ยังไหลอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไป ติดตามนะคะว่ามีน้ำไหลจากปลายสาย ที่เป็นระบบ ให้น้ำที่ต่อมาจากบ่อบาดาลของเราตรงนี้นะคะ ที่ปลายสายข้างในในสวนนู่นนะคะ ว่ามีน้ำไหลออกจากปลายสายจริงๆ ทั้งที่ submerse ไม่สามารถทำงานได้ เพราะว่าไม่มีแดดเนาะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นพื้นที่โคกนะคะ ไม่ใช่เป็นพื้นที่ ลุ่มที่อยู่ต่ำกว่าบ่อ ตอนนี้บ่ออยู่ต่ำกว่าพื้นที่ปลายสายนะคะ ปลายสายต้องขึ้นโคกไปข้างบนนู่น ข้างในข้างในตรงนู้นนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะนี้เราจะพามาดูปลายสายของบ่อบาดาลที่อยู่ข้างกันกับธนาคารน้ำนะคะ คือเมื่อก่อนเนี่ย บ่อบาดาลที่เจาะตรงนั้นน่ะน้ำจะ ไม่พอที่จะดันขึ้นมานะคะ แต่พอหลังจากทำธนาคารน้ำแล้วเนี่ย เราสังเกตเห็นนะคะว่า เราปิด สวิตช์ที่แผงโซลาร์เซลล์ไปแล้วนะคะ ก็คือแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยไม่ทำงาน แล้วตอนนี้ก็เป็นช่วงที่ฝนตกนะคะ แล้วก็ไม่มีแดดนะคะ แต่ว่าน้ำออกมาได้ยังไง ทีนี้ถามผู้รู้นะคะ เกี่ยวกับน้ำบาดาลเนี่ย เขาบอกว่าระดับน้ำในบ่อบาดาลเนี่ยเพิ่มขึ้น แล้วปลายสายเราเนี่ยมันเป็นระบบเปิด ก็คือเราเปิด หัวสปริงเกอร์เอาไว้นะคะ แต่ว่าไม่ได้มีการทำงานของ submerse ที่หย่อนลงไปในบ่อนะคะ แต่น้ำเนี่ยสามารถดันขึ้นมาได้นะคะเนี่ยก็คือทำให้รู้ว่าน้ำในบ่อในช่วงหน้าฝนเนี่ยนะคะ เพิ่มขึ้นระดับน้ำในบ่อเพิ่มขึ้น มันเลยดันน้ำออกมาที่ปลายสายนะคะ หัวสปริงเกอร์ตรงนี้ทำงานน้ำออกมา ปิด submerse แล้วแต่น้ำก็ยังไหลอยู่นะคะ กลายเป็นว่าถ้าปิด submerse ที่แผงโซลาร์เซลล์น้ำก็ยังไหล แต่ถ้าเปิดน้ำก็จะไหลแรงกว่านี้นะคะ เป็นข้อสังเกตให้เห็นว่าน้ำเนี่ยเพิ่มขึ้นนะคะ ในช่วงฤดูฝน แล้วก็ฤดูแล้งที่ผ่านมานะคะ สังเกตว่าน้ำเนี่ย ไหลแรงขึ้นนะคะ หมายถึงพอเราเปิดการทำงานของ submerse ตรงแผงโซลาร์เซลล์แล้วเนี่ย น้ำก็ไหลแรงขึ้นนะคะ แล้วก็มีพอกะที่จะลดในสวนในช่วงหน้าแล้งเลยค่ะ จากเดิมที่ น้ำในบ่อเนี่ยไม่พอใช้นะคะ จากประสบการณ์ของดิฉันเองก็คือเห็นว่าการเติมน้ำใต้ดินโดยการทำธนาคารน้ำแบบปิดเนี่ยใช้ได้ผลจริงค่ะ เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่กำลังศึกษาการทำธนาคารน้ำแบบปิดนะคะ แล้วก็อยากทราบว่าใช้ได้ผลจริงไหมนะคะ ในพื้นที่ของดิฉันนะคะ อยู่อำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ ทำได้ผลค่ะ น้ำใต้ดินเพิ่มขึ้นนะคะ สังเกตได้จากระดับน้ำในบ่อบาดาลเพิ่มขึ้นและไหลดันน้ำออกมา ตรงบริเวณ ปลายสายของ ของท่อนะคะ โดยที่ไม่ได้เปิดการทำงานของ submerse ค่ะ